กูจะดึงศักยภาพ มึงออกมาให้มึงมีไฟอีกครั้งมี energy อีกครั้ง มึงต้องกลับมามีไฟอีกครั้ง ในเมื่อผู้ชายคนคุยก็ไม่มี ไม่อยากคุยกับใคร เวลาว่างส่วนใหญ่ก็นอน เอ้ยกู จะทำไงกับมึงดีว่า มึงมาอยู่ช่องกูเนี่ย อยู่ช่องกูไว้บ่อยๆเดี๋ยววันไหนนะกูจะเชิญให้มึงมาช่วยคนอื่น ช่วยคนอื่นในช่องกูเนี่ยมึงเห็นไหม คนอื่นที่เขามาในช่องกูเนี่ยเขามาช่วยคนอื่น คือ คนอื่นที่เขา แต่ละคนที่หลายๆคนที่เขามีความทุกข์อ่ะมาช่องกูนะ พอเขามีพลังพอเขาฟื้นจากขึ้นจากหลุมแล้วอ่ะ เขาก็มาแบ่งปันพลังงานบวกให้คนอื่นต่อ เนี่ยแหละ